สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนกมาเลนะครับ ก็มีอยู่ประมาณห้าตัวนะครับ นกมาเลอายุ 1 ปีได้นะครับผม นี่นะครับ สวยๆ งามๆ นะครับ ลูกมาเลนะครับ มีลูกหนุมานนะครับ แล้วก็ลูกมาริออนนะครับ ลูกหนุมาน ลูกมาริออน แล้วก็ขุนแผนนะครับ ลูกขุนแผนนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ นะ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะอันตรายหน่อยเด้อนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายข้างในให้ดูนะครับ แป๊บนึง ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ กลางคืนนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นตัวเมีย เฮ้ย ไม่ใช่ตัวเมียสินะครับ คอกนี้เป็นตัวผู้นะครับ นะ แต่ผมยังไม่ได้แยกนะครับ ตัวเมียผมเอาผสมหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมจะทำตำหนิไว้นะครับ แต่ละตัวนะครับ แต่ละสีนะครับ แต่ละพ่อแม่ผมจะตำหนิไว้นะครับ มีสีเหลือง สีดำนะครับ นะครับ ต่างๆ นานาไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อรุ่นโตแล้วนะครับ ก็ราคาก็จับต้องได้นะครับ ไม่แพงอะไรมากมายนะครับ ก็เอาให้ชมนะครับ ถ้าชอบก็สอบถามมาดูนะครับ สอบถามมาถามได้นะครับ ชอบตัวไหนนะครับ วงได้ครับ มีตัวที่ 1 ตัวนู้นนะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ อยู่ในคอนนะครับ ตัวที่ 4 ในมุมนู้นนะครับ ตัวที่ 5 อยู่ตัวกลาง ตัวที่ 6 อยู่ปลายนะครับ ก็มีอยู่หกตัวนะครับ ไม่ใช่ห้าตัว หกตัวนะครับ มีหกตัวนะครับ ก็สนใจก็เลือกมาดูนะครับ เลือกดูได้นะครับ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ สวยเต็มนะครับ หน้าตานะครับ ก็แก้มนะครับ นะ ลายสวยนะครับ ลายแตกสวยอยู่นะครับ นะ ตัวนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ จะชอบนกมงคลหรือจะชอบนกขันร้องก็แล้วแต่นะครับ เลือกได้ครับ มงคลก็มีนะครับ แต่มงคลจะมีน้อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำนกมงคลนะครับ ทำนกสายดินนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ท้ายคลิป <coughs> นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ พวกนี้มันไล่คูนะครับ ไล่คูกันแล้ว ไล่คูในกรงรวมแล้วนะครับ มีบางตัวก็คู บางตัวก็ขันแล้วนะครับ เราต้องแยกนะครับ เพราะว่านกอยู่ในห้องเดียวมันไม่ได้นะครับ อยู่ในห้องเดียวกันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มันตื่นนะครับ เสียงดังนะครับ มันก็ตื่น มันก็บินนะครับ ธรรมดาปกติของมันนะครับ เพราะว่ากลางคืนนะครับ ถ้ามันรู้สึกไม่ปลอดภัยมันก็จะบินนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ถ้า ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้ครับ 06555 นะครับ 67590 นะครับ บ่าวเจนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่งได้ทั่วจังหวัดนะครับ ส่งได้ทั่วพื้นที่นะครับนะ เข้าได้ถึงนะครับ รับประกันนะครับ ส่งถึงมือแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมรบกวนเขาเยอะนะครับ ผมรบกวนเขานะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ